สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แหมสวัสดีค่ะอ๋อน้องเว้ย
พ่อ พ่อว่ากดให้แล้ว
กดให้แล้วค่ะ
กดให้แล้วค่ะ
วันนี้มีอะไรมาบอกครับวันนี้ วันนี้
มา
วันนี้
มา
วันนี้ว่าน้อง Power เก่งมากเลยวันนี้ ครั้งแรกเลยนะครับผมอ่า วันนี้น้อง Power ทำอะไรที่ชักโครกวันนี้
นั่งชักโครก
นั่งชักโครก
ชักโครก
ฉี่ออกไหม
เสียวค่ะลายไหลชักโครกพ่อ
เออ เก่งมากเลยวันนี้ หลังจากนั่งไปเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับผม สุดท้ายก็สำเร็จจนได้เนาะ เก่งมากเลย อ่ะพ่อให้รางวัล ให้รางวัล ให้รางวัล คนเก่งของพ่อให้รางวัลเลย เก่งมากเลย ฉี่ชักโครกกันแล้ว ต่อไปก็อึชักโครกด้วยนะคะ
ต่อไปสีข้างหน้าก็สีข้างหลัง ก็สีข้างหน้าด้วย
<laughs>
ข้างหน้า ข้างหลังสะอาดแล้ว
จ้า สะอาดแล้ว
ข้างข้างหน้าสะอาดแล้ว ก็
อืม
กดชักโครกพ่อกดชักโครกให้พ่อเวอร์
ครับผม เก่งมากค่ะ
พ่ออุ้มพ่อเวอร์ลูก พ่อใส่เพื่อนก็ใส่กระดิ่ง
จ้า แล้วทำอะไรอีก ล้างมือด้วยไหม
ล้างมือด้วยจับชักโครกเมื่อกี้พ่อก็จับนะ
ค่ะ
พ่อก็จับชักโครกเหมือนกัน
ค่ะ พอล้างมือ ล้างมือเสร็จแล้วไปทำอะไร
แล้วก็ล้างหน้าด้วย
ล้างหน้าด้วย แล้วทำอะไรอีก แล้วไป แล้วก็ไปไปกินอะไร
ไปกิน ขนมสตรอเบอรี่กิน
กินขนม กิน
กินขนมใช่สตรอเบอรี่
อ่า ขนมไส้สตรอเบอรี่ กับอะไร กินกับอะไร
กินกับนมวัว
จ้า เก่งมากค่ะ หมดเลยเนาะ แป๊บเดียว
มันเลยแป๊บเดียวให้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 พ่อกินคนเดียว
พ่อกินคนเดียว เพราะว่ากินไม่หมด เพราะว่าเหลือไว้ให้พ่อนิดนึง พ่อก็เลยได้กินขนม Power นิดนึง ดีใจไหมครับวันนี้ฉี่ชักโครกได้แล้ว
ดีใจค่ะ พ่อดีใจ
<laughs> พ่อดีใจค่ะ พ่อดีใจ
พ่อดีใจ
แล้วสักหน่อย Power ก็ได้เลิก แพมเพิร์สแล้วเนาะ
ไปแล้ว
จะได้เอา เอา เอาเงินไปไปซื้อหนังสือนิทานมาอ่านดีกว่าเนาะ
อ่าน
เนาะ ดีไหมคะ
เนาะดีค่ะ
อ่า ชอบนิ ชอบอ่านนิทานไหมคะ
ชื่ออันนี้ทานมดกระแตน
มดกับตั๊กแต
มดกับกระแตนแต่ด้วย
น นะ แกะด้วยเหรอ ไหนเล่าให้ฟังหน่อย เล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อย มดกับตั๊กแตนเป็นยังไงลูก
มดกับกระแตน
มดกับตั๊กแตนเขาทำอะไรกัน
จบแล้ว
เอ้า จบแล้วยังไม่เล่าเลยอ่ะ มันเป็นยังไง มดกับตั๊กแตน เล่าให้ฟังหน่อย
กับตั๊กแตน
น้องน้อง Power อ่านนิทานก่อนนอนทุกทุกคืนไหมคะ
ทุกคืนค่ะ
ตอนนี้ชอบนิทานเรื่องไหนคะตอนนี้
ช่วงนี้ท้าเริ่มพ่อ
พูดดีๆ เอฟ ซี เขาจะได้ซื้อมาให้ ถ้าชอบเรื่องไหนนะ จะได้ซื้อนิทานมาให้อ่านไง ชอบนิทานเรื่องอะไรคะ
ใครแอบดูเพราะว่า
ไม่มีใครแอบดู Power หรอก
ใครแอบดู เห็นเห็นตาถ่าย power
น้อง Power ชอบนิทานเรื่องอะไรตอนนี้หนูน้อยหมวกแดงหรือเปล่าคะ
หมูน้อย
หนูไม่ใช่หมูค่ะ หนู
หนูน้อย ค่ะแล้วค่ะ
เอาไม่ไม่เอาไม่เอาค่ะ ไม่ดีค่ะลูก ไม่ทำค่ะ ทำนะ วางอย่างนี้ค่ะ เป็นมุมใหม่ อืมโอ้ Power อยู่ไกลเนาะ Power ตัวเล็กไปเนาะเอาแบบ Power ตัวใหญ่ๆดีกว่า Power ตัวใหญ่ๆดีกว่า นี่เห็น Power ชัดๆเลย มันอ้วนเลย อ้วนไหมเรา อ้วน
วันแค่
อ้วนเราต้องต้องดีใจไหมคะเนี่ย
ต้องต้องดีใจพ่อค่ะ
ค่ะเมื่อวานไปหาหมอมาแล้วไป หาหมอ ตามใบนัด
กลับบ้าน
ค่ะ ฉีดวัคซีนมาด้วย อะไรนะคางทูม
ก็ก็กลับบ้าน
คางทูมกับไข้หวัดใหญ่นี่แหละมั้ง หมอบอกว่าน้ำหนักขึ้นดีนะคะ น้ำหนักขึ้นดี
นี่ คืนนี้
ส่วนสูงก็ด
ก็เอา
ี
ก็เอาติ๊กเกอร์ด้วย
คุณหมอสติ๊กเกอร์ให้ Power ด้วยเหรอคะ
ติ๊กเกอร์ด้วย
ชอบไหมคะ รูป
ชอบค่ะลูก
รูปอะไร รูปอะไร
ลูกติ๊กเกอร์ไปลงมา
ปลาโลมาด้วย
ลงมาด้วย
วันร้องไห้ไหมคะไปหาหมอ <laughs> ยิ้มยิ้ม
นะคะ
ร้องไห้
มาไว้แล้วให้ค่ะ
คุณหมอบอกว่าให้หัด ให้หัดฉี่
สี่
ที่ชักโครกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอกลับมาปุ๊บน้อง Power ทำได้เลยตบมือให้ตัวเองหน่อยเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยเลย เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ โอ้พอดีใจมากเลย
พ่อดีใจมากเลยั
คร บ นี่
ครับ
พยายามหลายครั้งแล้วนะครับ
พ่อยอมไหนคะ
แต่ไม่สำเร็จแต่พอ
แต่ไม่สำเร็จ
<laughs> พอไปหาหมอมา
หาหมอมา
หมอบอกให้หัด น้องกับ Power กลับมาทำได้เลยเก่งมากเลย
ทำได้เลยเจ๋งมากเลย
นั่งอยู่ครึ่งชั่วโมง
ในอยู่ครึ่งชั่วโมง
<laughs> ตอนแรก ตอนแรกน้ำไม่ออก
แค่ น้ำไม่ออก
ออกแต่ลม <laughs>
ตลอด
พ่อนั่งดมอยู่
นั่งดูอยู่
ครึ่งชั่วโมงนู่นนะนั่งดม
ไม่ชั่วโมงนอน ดูนั่งดู
<laughs> เบ่งผิด เบ่งผิดจุด
ไม่ผิด ที่จุด
ว่าจะเบ่ง
จะแบ่ง
<laughs> เบ่ง เบ่งฉี่จะไปเบ่งเป็น
ให้ชีเกิน
เป็นผายลมแทน
ให้ผาลมทัน
<laughs> ฉี่เยอะไหมคะ
จีเยลูกแรกสาขาแรก
ครั้งแรก ครั้งแรกนี่เลย
ขาแรกนี่นะ
เก่งเลย เก่งมาก
จริงจริงมาก
ตื่นนอน นอนตื่นปุ๊บพ่อก็พาไปเข้าเลย
เนี่ยจะ เข้า
ดีนะอารมณ์ดีก็เลย ก็เลยสำเร็จ
อารมณ์ดี ก็เลยสำเร็จ
<laughs> ฉี่สำเร็จ
ที่สำเร็จ
จ้า เก่งมากค่ะ
จะ ดีมากเลย
ไปหาหมอคราวหน้าบอกคุณหมอด้วยว่าหนู น้อง Power ฉี่ที่ชักโครกแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อึที่ชักโครกด้วยเนาะ พรุ่งนี้เนาะ
นี่
เนาะ โอเคไหมคะ
อาชีค่ะ
เออเก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก กินได้เยอะนะคะ จะได้อึนะพรุ่งนี้
กินกินให้เยอะๆจะได้ว่าน้ำกิน
จะได้เย็นนี้ไปตลาดซื้ออะไรมากินดีคะเนี่ย
ชื่อเห็ดปลากิน
เฮ้ย อะไรนะ
ชื่อเห็ดปลากิน
ซื้อเห็ด
เห็ด
หนูอยากกินเห็ดเหรอลูก
หนูอยากกินเห็ด
โอ
กับแตงกั้บถั่ว
กับแตงกับถั่วด้วยกับเห็ด
เห็ด
เห็ดกินกับแตงกับถั่วเหรอคะลูก
ให้กินแตงกับถั่ว
เห็ดเอามาทำอะไรกินนะ เอาเห็ดมาทำอะไรคะลูก
พอ พอเอาเห็ดเพราะว่ามัน พอพอบอนเห็ดพาวเวอร์
จ้า เอา เอาเห็ดมาทำเมนูอะไรคะลูก
เอามาทางนี้หูพ่อ
อืม หมกหรือเปล่า
หมกคาด้วย
<laughs> อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
นี่ค่ะ
มาบอกเฉยๆว่าเป็น
ในวัน
วันแรกวันนี้ที่น้อง Power
ชี ว่าที่นคร
ฉี่ที่ชักโครกสำเร็จแล้ว
น้ำน้ำน้ำออกมาหลายชาโคพ่อ
อายุ <laughs> อายุน้อง Power ตอนนี้สองขวบ
ว่า
อีก พรุ่งนี้ก็จะ
ให้ค่ะ
ครบสองขวบหกเดือนนะครับพรุ่งนี้
ให้ค่ะพ่อเรือน
พรุ่งนี้ครบสองขวบหกเดือน
นี้ ให้ชาโคเขาเดือน
อ่า
นะ
ต่อไปก็ไปโรงเรียนได้แล้วแต่หายโควิดก็ไปโรงเรียนได้แล้วเนาะ
มาเลย ไม่เคย เราเรียนได้
อยากไปโรงเรียนไหมคะเนี่ย
จะไปโรงเรียนค่ะ
เอ๊ะ กล้าไปหรือเปล่า
ป้าป้าป้า
ไปโรงเรียนจะร้องไห้หรือเปล่าเนี่ย
ร้องไห้ค่ะ
<laughs> ไม่ร้องหรอกคนเก่ง อ่ะ ฝากหน่อยแล้ว ฝาก ฝากแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดชอบจะใครด้วยนะคะ ค่ะดีค่ะ
กดอะไรอีก กดอะไรอีก กดอะไรอีก
อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเที่ยวต่อไปของค่ะดีค่ะ
เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป
ให้ต่อไป
น้อง Power
ให้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะดีค่ะ
สวัสดีค่ะ